ซื้อเผื่อลูกอะ
ที่ได้กูมีดอสคอยอยู่อะร้อยห้าสิบกว่าเหรียญอะ
กดเลยกดเลย
หนึ่ง
อาจจะรอนานหน่อย เหมือนที่กูบอกอะ
อืม
สิบปีขึ้นแน่นอน
น่าจะรอนานหน่อย
ร้อยร้อยห้าสิบเจ็ดเหรียญนั่นแหละคือกูไม่ สามร้อยบาทแล้วนะ
เออรอ รอนานจริง
จริง
เฮ้ยแค่สามร้อยเองเหรอ
ใช่แค่สามร้อยบาทเอง
ยัง
ยังยังอีกนะ
อืม เออยังไงก็พอไหมเอออีกสิบปี เฮ้ยเนี่ยมันมันขึ้นอยู่นะนี่นี่
น้อยเกินอยู่ลงตั้งหลายพัน
โอ้ยไอ offer ดำๆเนี่ยอะไรเนี่ย
โอเล่ โอเล่
ไปเลย เป็นตัวเองตายอะไอ้สัส
สู้สู้จนตัวตายไง
ระบาย
ใต้ดินอยู่บ้านใหญ่พวกกูอยู่บ้านเล็ก
กูอยู่บ้านเล็ก
เอาวาลังดีว่ากล่องแรกก็ไฟฉายม่วงแล้ว
ลองอะไรหน่อยวะเพื่อน
ทำอะไรอะ
อ้าวเข้าตู้เฉยๆไม่มีอะไร กูอยากรู้ว่าถ้าออกตู้มาแล้วมันจะ อืมไหม เอ๊ะกายเปิดตู้นี่กายเปิดตู้
แล้ว แล้ว
อืม อ่าไหนดู
เอ้ยเอ้ยมันมันมีตกใจเหรอมันมีตกใจด้วยวะ
เฮ้ย
อะไร
โอเค
โอ้ทำไมกูโดนฟังวะ
ใช่ โอเคไม่มีตันไม่ไม่มีไอ้ไอเนี้ยออกตู้แล้ว
เอาตู้ตีล้ม
ใช่ อยู่ไหนกัน
อยู่บ้านใน
ปั่นเครื่อง
ไล่อยู่
ปั่นเครื่อง
ทำไมมันมาใกล้ขึ้นล่ะ
Let me get the fuck out of here
อ๋อกูเห็นแล้ว
โอเคกูรอดแล้ว
ไม่มีใครปั่นเครื่องเลยเหรอ
ปันโยปันโย
อู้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 
เราไป
ไม่
บ้านนอกนะเพื่อน
ปั่นไปปั่นแต่แถวบ้านใหญ่ไหมถ้าบ้านใหญ่เครื่องเยอะนะครับ
ใช่
มีสามเครื่องอ่ะบ้านไหนอ่ะ กูกำลังล่อมันไปที่อื่นกูกำลังล่อมันไปที่อื่นมันจะตามมาไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง
มีทั้ง อ่าแหละ
เฮ้ย
ไม่ตามไม่ตามฮิวกันฮิวกัน
กูตามกูตามเท้ากูตามเท้ากู วัดตีไม่โดนน่าสงสาร ตีไม่โดนน่าสงสาร ยกยก
มีคนบูลลี่
ย่อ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  อ่ะขึ้นขึ้นจ้าขึ้น
งั้นปั่นปั่นในบ้านไปปั่นในบ้านเขาเล่นอยู่ตรงนู้น
ไป
เราส่งหน่วยช่วยเหลือไปแล้ว เข้าไปก่อน
เฮ้ย
เยอะ
<laughs>
อย่าเข้าบ้านใหญ่
เล่นไหนก็เล่นไปอย่าเข้ามา
ปากู ตายไอ้เหี้ยดีนะถึงไม้
เสียงมันกังวานดีเนาะ
ตามไปอยู่ไปแล้วตามไปอยู่ไปแล้ว
เสียง ทางกูอะ
เอ้าเฮ้ยมันจะโซนนะมันจะโซนมันจะโซนมันจะโซน
เราถึงต้องปั่นตรงนี้ก่อนไงล่ะ
กูล็อก
เครื่องนี้ไว้ให้
โหโคตรเร็วเลย
ใช่ปั่นเลิฟสั่นเลยแล้วกูก็มาเติม
เติม
อืม
เฮ้ยมันเติมขวานแล้ววะ
เอามันก็เติมเหมือนกันเหรอ
ใช่
เออนี่นี่เครื่องตรงนี้ใกล้เสร็จแล้ว
อันเนี้ยเหรอ
นี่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 
นำนำเลยนำเลย
เราสามคน
เรียบร้อย
เอาว่าตามเครื่องยังไม่ได้แขวนใครเลย
ไอ้
แขวนกูเนี่ยแหละก่อนเลยนั่นไง
เอ๊ะ โอ้โหตรงนู้น
กูจะถอนกูจะถอนกูจะถอนทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย
เอามันข้ามประตูทัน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 กูเร็ว
ทัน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 
กูเร็ว เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็ว
โหทีมแพทย์ทีมช่วยเหลือมาเพียบเลย
ทัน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 
เออ
เอ้ย อยู่ตรงไหนอีกอยู่ตรงไหนอีก
ใต้ดินใต้ดินใต้ดินมีใต้ดิน
ใต้ดินอยู่บ้านใหญ่ใต้ดินอยู่บ้านใหญ่ชิบหายแล้ว
กูกดสองมือกูกดสองมือ
เอาเอาไปไหนวะนะ
หลุดหลุดหลุดทีหลุดทีหลุดทีหลุดไม่ต้องทีหลุดแล้วหลุดแล้ว
เอ้าไปไหนวะ
ยอดไปเลยแห่บอดด้วยบอดด้วย
บอด ไอ้อูกูอยู่ข้างหลัง
โอ้ยนี่โอ้ยนี่อาร์มอยู่นี่อาร์มอยู่นี่ โอ้ไปไหนแล้ววะ มานี่ไง
ไอ้เชี่ยดีนะมันเอ๋อกดเดิมข้ามหน้าต่าง
มาหากูแล้ว
เครื่องในบ้านเสร็จเลย
ไปปั่นฝั่งนู้นกัน เอื้อเปลี่ยนตัวผู้เล่น
ฝั่งนู้นบ้างหรือเปล่าวะเดี๋ยวโดนโซน
อืม
หืมหัวโยก
วิ่งไปดีวิ่งไปดี
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ถอน อ๋อเจอละ
อูทำ quest อันนั้นเหรอเอาไม่ใช่นี่
เออ เออไม่รอดแล้ว
เสาอยู่ไหนเสาอยู่ไหนเสาแวร์เสา
ไหนวะอ๋ออยู่นู่นทันไหมอะ
ทางสปอร์ต
ทางนี้
ไม่มีใครปั่นแล้ว
ทางนู้น
<laughs> ซิม
คืนนี้เสร็จคืนนี้เสร็จ
มันยกล้อมาดิ
กูยืนเป็นเจไดเลย
มันไล่อาร์มอยู่ปะน่ะเปล่าเหรอทำอะไรอยู่
ไม่ไม่
ไม่ไม่มันหาไม่เจอ
ต้องเออมันจะเจอแล้วแหละ
แต่มันน่าจะเจอละ เอาไม่เจอ
เออไม่เจอมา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 
เติมมันเติมมันเติมมันเติมขวานอยู่
มาแล้ว ทางขวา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 
กูเต็มกูเต็มกูเต็ม
กลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
อุ้ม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 
เฮ้ยไฟฉายมอดไอ้เหี้ย ไฟฉายดับ
<laughs> ไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น
ไปในป่า
ไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ยเอ้าโดนเฉย
ไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นไม่เห็น
เออวะเนี่ย
ไม่เห็นหรอก
เนียนเนียนเนียน
เออไม่เห็นหรอก
ไล่ไล่คนนู้นอยู่
โอ้
อาร์มโดนไหมอาร์มลองของเลยว่าโดนไหม
กูยังไม่โดนแขวน
เออว่ะ
ถอนถอนหน่อย
เนี่ย
ไม่มีกล่องกล่องกูถอนไม่ได้กล่องกูกล่องระดับเริ่มต้นกล่องเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนโดน
ที่เดิม มันกลับมาที่เดิมไหม
ไม่เดิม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 
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ต้องไม่เดิม
เอ้ยเอ้ย
หรอก
เอาโดนด้วยไอ้เหี้ย
หาย
อ้าว
กูบอกให้กูบอกให้กูมีไอ้นี่
ในมีบอลไทม์อย่างนั้นเหรอ
เจอกัน
อ่า
หาไม่เจอหาไม่เจอ
<laughs> โอ้ไอ้ก็เหรอ
ฮิวก่อนไอ้อูเราฮิวก่อนฮิวก่อนมันมีโมลิมันมีโมลิ
มา
ไม่สนใจกูด้วยจะเอาคนเจ็บ
หนึ่งทีไปดิ
เอาคนเจ็บ
อย่าอย่า
ฮิวไหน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 
เปลี่ยนตัวผู้เล่นเปลี่ยนตัวผู้เล่น
อาจจะไป มันเดี๋ยวกูล่วงอีกคนไง
เฮ้ยการรักษาจากเบื้องบน
ค่อยกลับไป
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ค่อยกลับไปโมลิ
เอ้าไม่เว้ย
เฮ้ย
ใครจะช่วยไหม
กูเอง
ปัญโยปัญโยเออไปช่วยไป ทีมช่วยเหลือเยอะตีนี้
มันเติมขวัญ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  เติมเสร็จกลับไป
กลับมากลับมา
มองไม่เห็นอะตรงนั้นมืดเลย
เครื่องกูครึ่งหลอด
ไล่อู่ว่ะไล่อู่ซุนว่ะไล่อู่ซุนว่ะ
เครื่องกูครึ่งหลอดหาหาประตูเลยก็ได้
เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวหาหลุมเจอ
เครื่องกูก็ครึ่งหลอด เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ้แต่หรอ
ใช่เสร็จแล้ว
เอ
ไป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 
อประตูอยู่ลายนู้นหมดเลย
มีประตูเปิดบ้านเล็กบ้านเล็ก
โอ้โห hit my back
ชัด เลย
พระเอก มาแล้ว
มันไล่มันไล่คนอื่นต่อป่ะอาร์ม
อืม
ไล่อู่อยู่
ไล่กูเล่นกับกูอยู่
อาร์มเตรียมวิ่ง
มันปลา
อาร์มเตรียมวิ่ง
ได้เลยกูรู้แล้ว มาแล้วเจอกัน หาโนวัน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 
อ่า
เอ้ย ทำไมต้องเอากูโซน
อ๋อปัญหาอ๋อโอเคออกเลยสัก
คนนี้ตายแล้วคนนี้ตายแล้ว
ไปแล้ว มโนริ
โนริสาลาย ชับ
เออ
โอนี้เรากูจะถอนทำไมเนี่ย
เข้าไปที่หัว
แล้วประตูอยู่ไหนเนี่ย
สี่พันสี่พัน
กูเปิดเลยนะกูเปิดเลยนะ
เปิดเลยเปิดเลยแล้วเขามาทำอะไรตรงนี้วะไอ้เหี้ยเขามาทำอะไรบ้านเล็กอะกูถามดิ
เราช่วยไหมเนี่ย
เยอะ
อาจจะ โอ
ประตูเปิดด้านซ้าย
้
เออโอ้โหโคตรไกล
ขวา
เหี้ย
โมลี่ไหมโมลี่ไหม
ไม่ไอสัตว์แล้วประตูอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยมันมาทำเหี้ยอะไรฝั่งนี้อะแม่งเออขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เฮ้ยไม่
<laughs>
ไม่โมว่ะไม่โมว่ะ
กูควรซื้อไหม
โอ้กล่อง
เอาไหมเอาไหม
มันเห็นหลังมึงแล้ว
เออเห็นหลังกูแล้วไงวะ
กูจะไปช่วยมึงเองอาม
ไป
เอาว่ะเอาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตีกูว่ะ
เอางี้เลยเหรอ
ไปไปไปบอลโลยังไม่ทำบอลโลยังไม่ทำงานไป
มานี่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 
ไปดิตรงไปดิตรงไปดิเร็วเร็วเร็ว
นี่มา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 นี่กูเปิดประตูแล้วกูเปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้ว
เฮ้ยประตูนู้นก็เปิดแล้วโอเค
มานี่มานี่ เออ
ไปไปไปบอลโลยังอยู่ไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
ชิบหายแล้ว ออกแล้ว
หรือว่ามาดูโนวัน
<laughs> เป็นไปได้ เราสั่งเบอร์ลอรี่
สี่พันเจ็ดแล้ว
กูลืมว่าตัวไหนกูมีไส้แตกบ้าง
ต้องใช้ออกไอ้เหี้ยแต้มเต็มแล้วเต็มอีกก็อัพแล้วอัพอีก
เออก็อัพให้แม่งเยอะๆไปเลย
ยังไม่ได้อัพไอ้สองตัวฆาตกรใหม่เลย
โอ้โหฆาตกรกูไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
แรงแรงยี่สิบแล้วอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้เล่นนี่คือแบบไม่ได้ไม่ได้ปั๊มเลยอ่ะเออ
แค
พื้นที่บูชายัน
แคลอ๋อ ยกเลิก ยกเลิก offer
อยากดูต่อ
มันคิดว่าเราจะเอาด่านมาหรือเปล่า
คงงั้นมั้ง
ไปอยู่
ดูถึงตอนไหนแล้ววะ
สี่ห้าเมื่อก่อนนี้
เฮ้ยเชี่ยมึง
ล่าสุดดูสลาม
หยุดได้ไงวะ
ใครดูสลามเราบ้างวะ
ยังเลย
ล่าสุดอ่ะ
เนี่ยอยากไปดูต่อแล้วเนี่ย
ค้างอ่ะไอ้เหี้ยโคตรค้างเลย
กูรอมาจบก่อนแล้วกูค่อยดู
แบบ เออแม่งแม่งโชว์ skill จัดเลย skill แรกเรียกอีฟีดออกมาไปช่วยที
เฮ้ยโอ้แล้วเกิดด้วยกันอีกแล้ววะ
เฮ้ยได้เปล่า
อู่นี้อู่นี้ อู่นี้
ดูนี่
เอ๊ะ
เอ๊ะ ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่ดูดด้วยไมเคิลขั้นหนึ่งมาเดสัตว์โอ้ดูดแล้วดูดแล้ว
กูก็ว่ากูก็ว่าอยู่กูได้ยินเสียงหัวใจ
ดูดแล้วดูดแล้วดูดแล้วใช่ใช่ใช่ดูดหนักมากด้วย
ข้างบนเหรอ
อยู่เรือใหญ่กันเหรอ
ใช่
อ๋ออยู่บนหัวกูเองตามหากู
กลาง
อุ้ยดูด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 กูไม่ให้ดูดกูไม่ให้ดูด
บานัง
ไม่ไม่ไม่ห้ามดูดห้ามดูด
ยัง ยัง
ยังไม่มาช่วยอีก
ไอ้เหี้ยมือลั่นแล้วเร็ว
ยัง ยังไม่หยุด ยังไม่หยุดดิ้นอีก
มาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวเครื่องกูกลับไปกลับไปมันกลับไปมันกลับไป
แล้วแล้วมันกลับไปมันจ้อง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 
โอ้ดูดู
กูไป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 
ไปกล้าม
มาแล้ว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 
จัดไปกล้ามปู
กูมาหมดเลย
ขึ้นมาเอ้ยลงมาขึ้นมาอะไรวะ
ไม่มีไม้
ไปวาระ
อุ้ยเครื่องแรงยังวะ
โทษทีพี่เจ็ดสองเจเทอร์โบ
โอ้ทิ้งไปสองเสาเลยอะ
สองเจพลังเทอร์โบ
เออรู้สึกว่าจะมีชื่อเครื่องแรงนะ
อุ้ย
โอ้โห
โอ้ทืบแรงจริงด้วยทืบทีเดียวล้มเลย
อืม
ดึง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 อุ้ยไปเลยเพื่อนไปไหนก็ไปไปไปคิวคิวก็ได้คิวก็ได้
เออเก็บของไว้
ไป
เก็บไปใช้ยามจำเป็น
มันเป็นคนซ่อมคนเดียวคนซ่อมคนเดียวไอ้คนซ่อมไปเร็ว
กูซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ซ่อมเพื่อนอยู่
เห็นแล้ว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  ตามกูตามกูตามกู
ได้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 
ดึง
ตามกู
ได้ได้ไปแล้วไปแล้ว
ขึ้นได้ทางเดียวเพื่อนยัดยัดวิ่ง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 ยัด
อ่ายัดยัดหลังเข้าไปดี
ถึงได้ไงอ่ะเฮ้ย เฮ้ยมึงตีอากาศฮัลโหล
แมวมองปะ
เฮ้ย
ไม่รู้ไม่มีแมว
มันดูไอ้อุ่มดูเรามันดูเรามานี่
เอาละ อ๋อโอเคโอเค
มานี่
โอ้โห
ไปฝั่งนู้น
ให้มันดูดิไอ้สัตว์
หาเครื่องปั่นกันเถิด
ไม่ไม่กูขึ้นบนบ้านกูขึ้นบนบ้าน
ทำไปเลยนำเลยหัวหน้า
ไปเลยบ้านใหญ่ ได้เลย
ได้แล้วครับได้แล้วครับผม
โอ้ยดูดดูดกูอย่าเลยไม่ดูแล้วไม่ดูแล้วดูใครวะ ไปประเทศให้เลย
ปัญหากูเจอแล้ว
พูบสามคนอย่างไวเลย
อุ้ยกูเปก่อนเลยไอสัตว์กูเปก่อนเลย วู้ เอ่อมีกันหน้าต่างมีกันหน้าต่าง กูต้องไปกูต้องไปก่อน
โอเค อ่า
เอาติดเลยเอา
เครื่องนู้นเครื่องนู้นเครื่องนี้เครื่องนี้
โอ้โห ปิงมึงอ่ะ ไอ้เหี้ยตีกูล้มกูไม่ว่าแต่ตีใช้ปิงนี่สักเออ
โอ
เฮ้ยมัน้ไล่อาร์มแล้วมันไล่อาร์มแล้ว
เอาว่า ได้เอาแล้วทีมเดี๋ยวทีมเดี๋ยวทีมวิศวกรไป
แล้วแม่ง
กายไปช่วยไหม
แป๊บนึง
กายไปช่วยไหม
มันกั้นหน้าต่าง
ได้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 
เดี๋ยวไปกูจะแตกแล้วนะกูจะแตกแล้วนะ
ทันทันโหใกล้ใกล้นิดเดียวเอง
เออมึงก็ตีกูดี
ถมไหมถมไหมกันไหม
ถมเลยถมเลยถมมาเลยถมมาเลย
ไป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 
เฮ้ยมันไล่กูต่อไล่กูต่อช่วยเลย
ถมเลยถมเลยถมเลย
ล้มกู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 ล้ม
ใครใครถึงก่อนก็ช่วยเลย
มันดูดเต็มแล้วอ่ะดิ
ทัน ทันปะวะอูอูอึบไว้อึบไว้
ทันทันทัน
ทาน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 
อึบไว้อึบไว้
เร็วเร็วเร็วอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันเดทัดเดทัดมาเดทัด
เดทัดอะไร
เดทัดโอ้
เมาส์กูไวเมาส์กูไว
โหกูเสียว
เมาส์กูโบลิ่งเด็ด
กลับไปแล้ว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 
โอ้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 นะโอ้นะโอ้โอ้โอ้
กลับไปแล้วโอ้ยคิวแตก
ช่างมันช่างมัน โอ้ โอ้
โอ้โห
ทางมัน
ไปแล้วโอ้ย
ดื้อ อ่า
โอ้วิ่งอุ้ยไอ้กดไม่ได้
ไป
นี่
กูก่อนกูมีลูกเองมึงครบไว้
เออ เออ เออ
โบอยู่กูมีทองแหล
โอ้
ไอ้กายจุกอยู่ไหนอะ
จุกอยู่ทางซ้ายบ้านเล็ก เอ้าไปไหนแล้วอะกลับไปแล้ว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 
กลับมากลับมากลับ
อุ้ยมึงลุกงี้เหรอ
อ่าเอากูละ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ลุกงี้เลยเหรอ
กูละ
ลูกทำไมนี้เนี่ย
กูละ อ่าแทงหลังกู หมด ช่วยกูด้วยกูเต็มแล้ว
โอ้ขึ้นมาเก้าเก้ายัง
กูเต็มแล้วเต็มแล้วกูเต็มแล้ว
<laughs> มันฉลาดอีก
อ้าว อีสัตว์ อ้ามเพื่อน เพื่อน love อาเพื่อน love
โยน จัด
อาเพื่อน love
เร็วเร็วเร็ว
โอ้แล้วหมด
มาด่วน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 
อ่ะระวัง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 
มามาพับไม้
กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
เอ้า มึงก็ตายดิมึงเอ๋ยอีกแล้วเนี่ย
เออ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 
เฮ้ยอ่า
เออ
กูน่ะเชื่อเพื่อนเลยพับไม้ก็จบแล้วมึงงกเหี้ยเลยตอนนี้ตอนโกนงกไม่งกไอ้สัตว์
ไม่กูจะกดเดทาร์แต่มันตีอากาศใส่กูอีกแล้ว ไอ้เหี้ย
แน่
ตีเรียงตัวเลยสัตว์ตีกูอีกที
<laughs> มีลูกเองมีลูกเอง
โอ้
เนี่ย
มีลูกเองมีลูกเอง
ดูดิ ดูดิมึงโดดข้ามไปแล้วอ่ะ
มึงมีใช่ไหม
มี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 
เนี่ย
โอเค
กูจุกกูจุกตามกูซุนตามกูซุนตามกูซุนรีบ
จุกไปจุกไปจุกไปโอ้เดี๋ยวเราขึ้นไปเด็ดอูกันโอ้เต็มยัง
ได้ได้ได้กูเต็ม
กูเต็มแล้ว เต็มแล้ว
ไกลมาไกลมา
กูเต็มแล้ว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 เต็มแล้วเต็มแล้วเอ้ย
กูลากไปไกลมาก
ไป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 
ไป
สวยสวย
ไป
กระบอลกระบอล
ไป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 
ขนาดนี้มันยังไม่รู้มันยังไม่รู้
เอาเสร็จเลยเอาเสร็จเลย
และทุก และทุกคนคือเฟสสอง
เฮ้ยมันรีบมันจะกลับแล้ว กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้วมันเห็นมันดูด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 
ไม่ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
กูได้ยินเสียงคนฟาดคีย์บอร์ด ตรงไหนวะเออ
อ่าอ่า
แฮ่อยู่ตรงไม้
ไม้ไม้อยู่ไม้ไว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 ้
อยู่ตรงไม้ อยู่ตรงอา
ตักคนตักคน
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
อ่าโชคดีเพื่อน
อย่าล้มอีกอย่าไปล้มอีก
เหมือนกูจะตายแล้วนะ
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
ใช่ดิใครล้มก็ตายหมดแล้วตอนเนี้ย
เออ เออ ลอย
ต้องมีสักคนที่รอด
ไล่ใครอยู่เนี่ย
มันอยู่ข้างหลังมึงนะ
ยอมเสียสละเป็นคนนั้นเอง
มันอยู่หลังมึงมันตามมึงอยู่
ไอ้เฮียแล้วเป็นเฮียอะไรอ่ะ โอ้กูล้ม
เดทัสผู้ชุบ
มีไม้ด้วย
โอ้ยง้างมาแต่ไกลเลยอ่า อยู่อัดหน้าด้วย
กูนี่มันเทพจริง
มันตีอากาศนะมันตีอากาศนะ
มันไม่ตีอากาศแล้วมันจะตีกู
ไหน
ไม่ไม่ไม่ถึงมันตีอากาศไม่เหรอแล้วอากาศแม่งส่งมาถึงกู
ไหน เฮ้ย เกตกะเทนโชเคยเห็นป่ะ
เฮ้ย อืม กูปิดช่องทางการสื่อสารปิดช่องทางการสื่อสาร
เนี่ยไม้หมดแมปไม้หมดแมปไม้หมดแมป เสียงสั่นด้วย
มันมีกระทืบไว้มีกระทืบไว้
ปั่นในห้าสิบแล้ว
มันอู่ลากมาเจออู่นะ
ไหว
เฮ้ยปัว
ๆระเบิดเครื่องเรียกระเบิดเครื่องเรียก
ไม่เจอ
เอาเฮ้ยไปไปหาด้วยไปหาด้วยไปหาเครื่องระเบิดด้วย
มันไม่เจอ
ระเบิดเครื่องเรียก
ไปขอยิ้วหน่อยขอยิ้วหน่อย
เอาเอา เอ้ยนี่กล่องไปเลย
เอาว่า
เออยัดไปเลย อาร์มแตก่อาร์มแตก
นี นะ
รอดสองคนเว้ยอย่างน้อย น้อยได้
คืนนี้เสร็จคืนนี้เสร็จ อาร์มการเสวยของมึงจะไม่สูญเปล่า
อามึงแม่งผู้เสียสละว่ะเพื่อน
หนีไปซะ
กูแม่ง รักมึงว่ะเพื่อน
อ่ะแล้วกลัว แล้วกลัว
เปิด
หนีไปซะ
อุ้มไหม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 
โอ้กูตายแล้วกูตายแล้วกูตายแล้ว
อูซ่อนอูซ่อนตัวไว้อูซ่อนตัวไว้
ไม่ซ่อนแล้วเปิดเลยสู้แม่งเลย
อูอูอูซ่อนตัวไว้รอรอรออูรออูมาเปิดประตู
ได้ได้ได้ผมซ่อนในนี้แหละ
สองอูรอด
มันวิ่งมาเลย
แล้วมันมาแล้ว
แต่ทันว่ะ
มีโนวันไหม มัน ไม่มีไม่มีไม่มี
ทันทันทันกูทันกูทันวู้
กูบอกเลยนะ
เออเออเออแต่มันอยู่ในประตูนะมันอยู่ในประตูนะ
เอาแล้วมึงออกมา
โอ้ย เฮ้ยมันดูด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 
เฮ้ยเฮ้ย ไม่เอา
รีบรีบรีบ
มันดูดมันดูด
รีบรีบรีบ
ไม่เอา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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เกือบ
มันจับแทงนะมันมันจับแทง
จับแทงนี่ไฮนะ